สวัสดีพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คน เป็นจังไดน้อมื้อนี้โชคหมานกันแน่บ่น้อมื้อนี้เนาะ ผู้ติดตามฮานอย มื้อนี้วันที่ 21 เนาะพี่น้องเนาะ มีผู้โชคมีผู้หมานบ่ โชคหมานกันแน่บ่ เข้าสี่น้อยพอดีพี่น้อง มีแตกนำเนาะพี่น้องเนาะ มีแตกคู่หนึ่ง มีตัวสำรองแตกเลยพี่น้อง 54 แตกตรงๆ ตัวสำรอง ถ้าผู้ใดเข้าจอ ถ้าเข้ารูดก็คือเก่า ก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง ได้สองเด้งคือเก่านั่นล่ะ ถ้าเขารูดก็หมานอยู่พี่น้องเนาะ ก็ได้ 54 คือเก่านั่นล่ะ ถ้าเขาทั้งรูดทั้งจอกะโชคดีสองชั้นล่ะพี่น้องเนาะ ปกติกะเข้าหมดมื้อนี้พี่น้อง สี่น้อย เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ทบทวนความหลังที่ว่าผ่านมาก่อน เข้าตัวใดแน่ เข้าอันใดแน่เนาะ มื้อนี้กะวันที่ 21 เด้อพี่น้องเด้อ ทบทวนให้เบิ่ง 21 สิงหาคม 2566 ฮานอยเฉพาะกิจก็จับคู่ 23 86 12 34 วิ่ง 3 23 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รูดเข้า วิ่งรูดนั่นล่ะพี่น้อง วิ่งรูดเข้า 3 พี่น้อง ได้ 37 เด้อพี่น้องเด้อ ได้ 37 พิเศษ โอ้ ต่ำแล้วสิล้มแล้ว โอ้ยเนาะ จะได้เนาะ นี่เป็นจังซี่ เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ขอโทษ ขอโทษ ต่ำ มือต่ำ มือต่ำ แขนต่ำ โทษหลายๆ บ่ทันได้เขียนดอก บ่เป็นหยัง บัดนี้ก็มาฮอดปกติพี่น้อง โอ้ย มาฮอดพิเศษ พิเศษก็จับคู่ 25 65 23 54 วิ่ง 25 กลมเด่น 25 รอง 54 เข้ารูด 5 พี่น้อง 54 ตัวสำรองเข้าแตกพี่น้อง แตก 54 มื้อนี้คือมีแตกเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นบ่แตกดิ แตกตรงๆ 54 ออก 254 ถ้าเอาสองตัวไปจับวินกันพี่น้องเอ้ย นี่แหม 25 กับ 54 ออกมาเลย 254 ตรงๆ พี่น้อง สามตัว แล้วเขาไปวิ่นกัน ตัวเด่นกับตัวรอง เขาไปวิ่น ปกติ 96 97 76 90 วิ่ง 96 กลมเด่น 96 รูดเข้า 9 พี่น้อง คือ 39 มา VIP จับคู่ 56 97 45 70 วิ่ง 56 รูด กลมเด่น 56 รอง 70 เข้า 5 พี่น้องได้ 51 มื้อนี้ถือว่าสมบูรณ์เด้อพี่น้อง สองมื้อซ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มีแตกซ้ำ มีแตกนำมื้อนี้ พี่น้องผู้ใดออกไปแล้วก็ไวขึ้นมาซะเด้อ ดีแล้วเด้อ ฮานอยปู่ขุน เอิ้นพี่น้องกลับมาก่อน ดวงจันทร์เป็นจังไดน้อ ดวงจันทร์หายเงียบไป หวยบ่เข้าอยู่จังได อยู่ดีสำบายบ่ดวงจันทร์เอ้ย ศิษย์เอก คันบ่นั่นก็กลับขึ้นมาซะเด้อ กลับขึ้นมาเบิ่งฮานอยปู่ขุนอีกซะ มันคันถึงบ่หลุดก็บ่หลุดหลายดอก หลุดแต่ละมื้อละเทื่อ มื้อละ หลุดมื้อละน้อยสองน้อยนั่นล่ะ เดี๋ยวนี้เข้าเต็มๆ แล้วเด้อ เข้ามาแล้ว ขึ้นมาดีแล้ว ประคองโตขึ้นมาได้แล้ว สองมื้อซ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาเบิ่งก็สิฮู้จักว่ามันเข้าสองมื้อซ้อนแล้ว เซียนหลุดทั้งหลาย พิเศษมีแตกพี่น้อง มื้อนี้ 54 ตรงๆ เลย 254 จับตัวเด่นกับตัวสำรองมาหมุนใส่กัน 254 245 เลย 254 เลยพี่น้อง งามๆ มีผู้จับไปหมุนอยู่เด้นี่ เลขสามตัวนะ ของไอ้พิเศษ เอา มื้อนี้กะมาเบิ่งของวันที่ 22 เด้อพี่น้องเด้อ สันน้ำอยู่บางหนึ่งหั่น ก็เลยขาดเสียงเว้าเสียงปากไปจักหน่อย มาพี่น้องมาเบิ่ง บาดนี้วันที่ 22 มื้ออื่น มื้ออื่น จัดเต็มๆ เด้อพี่น้องเด้อ เริ่มเข้าแล้ว เดินทางที่ดีแล้ว ไปเป็นหนทางที่ดีแล้วพี่น้อง เห็นทางที่ดี เห็นทางที่ร่ำที่รวยแล้ว กลับมารวยแล้ว จับคู่เฉพาะกิจวันที่ 22 สิงหาคม จับคู่ 53 53 51 51 90 90 63 63 วิ่ง วิ่ง 53 53 วิ่ง 53 วิ่ง 53 วิ่ง ผมเด่น 53 รอง 63 พิเศษ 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 สออีสอเศษ พิเศษ จับคู่ 95 95 67 67 56 56 56 แล้วก็ 90 90 วิ่ง วิ่ง 9 5 วิ่ง 9 5 วิ่ง 9 5 วิ่ง กลมเด่น 95 รอง 90 ปกติ ปกติ กติ ปกติ จับคู่ 6 7 6 7 1 3 1 3 1 3 7 2 7 2 7 2 7 2 7 4 7 4 7 4 วิ่ง 6 7 6 7 วิ่ง 6 7 วิ่ง กลมเด่น กลมเน้น 6 7 รอง 7 4 รอง 7 4 ที่ 21 แตก มื้อนี้แตกคักๆ เลยพี่น้องเอ้ย แตก เข้าสี่รอบมีแตกอีกต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ ร่ำรวยกันอยู่ที่ผู้ติดตาม พวกไปก็สิว่าร่ำรวยบ่ได้มาเบิ่ง เข้าสองมื้อซ้อนแล้วเด้อ ไวขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ VIP IP จับคู่ 62 72 72 78 78 78 34 34 วิ่ง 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 62 62 วิ่ง 62 วิ่ง กลมเน้น กลมเด่น 62 รูด 62 รอง 3 กับ 4 ปู่ขุน ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มาเบิ่งของดี สองมื้อซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ เข้าทุกตำแหน่ง เข้าทุกหน่วย สี่หน่วย เข้าเต็มๆ พี่น้อง มื้อนี้เก่งกว่ามื้อวาน เพราะว่ามีแตกมื้อนี้ มื้อวานมีตั้งแต่ได้รูด เข้าแต่รูด เข้าแต่วิ่งรูด มื้อนี้มีแตกจอ มีตัวจอนำ แตกตัวสำรองพร้อมพี่น้องเอ้ย ไผรวยไผโชคดีแน่นอ มีผู้โชคผู้หมานแน่บ่นอ มื้อนี้วันที่ 22 เด้อ ของมื้ออื่นบาดนี่ จับคู่ให้แล้ว เอาไปรวยกันเด้อพี่น้องเด้อ ของวันที่ 22 เฉพาะกิจ จับคู่ 53 51 90 63 วิ่ง 53 กลมเด่น 53 รอง 63 นี่สัมผัสกันบาลานซ์กันจังซี่นะ เอาไปวิ่ง เป็นเลขสามโตเนาะพี่น้อง หกประตู คือจัง 25 45 บางหนึ่งหั่น ของพิเศษ พิเศษ จับคู่ 95 67 56 90 วิ่ง 95 วิ่ง 95 กลมเด่น 95 รอง 90 นี่กะน่าเอาไปเล่นหกประตูพี่น้อง เลขมันพันกันมาแล้ว ถ้าซุมติดสามโตนี่ เอาไปเล่นหกประตูเลยเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามโต เอาไปเล่นหกประตู เป็นเลขสามโตบนได้ ปกติ จับคู่ 67 13 72 74 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 74 นี่ก็น่าเอาไปวิ่ง น่าเอาไปหมุนหกประตู หกประตูงามๆ พี่น้อง VIP จับคู่ 62 72 78 34 62 วิ่ง 62 กลมเด่น 62 รอง 34 อันนี้จังเอาไปจับหมุนมาได้ ระหว่างสองตัว ตัวกลมกับตัวรอง อยู่บนนั่น อยู่สามน้อยบนนั่น เอาไปหมุนได้หมดนั่น อาจจะเป็นคือ 254 นี่ ลองเอาไปหมุนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวบน ผู้ใดหมุนเป็นก็เอาไปหมุนหกประตู หกประตู หกประตู พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด กลับมาเข้ามาเดินเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจังใด ให้กลับมาเข้ามาเดินดีแล้ว ให้พี่น้องกลับขึ้นมาซะ ผู้ออกไปก็ได้ กลับขึ้นมาเชียร์มาแชร์กันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดี โชคๆ หมานๆ มื้ออื่นวันที่ 22 เฮงๆ ปังๆ กันเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย <coughs> ร่ำรวย ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา คุณพระคุ้มครอง โชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อ พ้อกันใหม่ชุดต่อไป สวัสดี